ทำงานผ่านหรือเปล่า
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 8 มกรานะครับ พ.ศ. 2564 นะครับ ผมทีมงานร้านมังกรฟ้านะครับ ก็มีโอกาสมาติดตั้ง มารับใช้ป้าทิพย์นะครับ อยู่บ้านโคกสว่างหมู่ 12 ตำบลวังตะเคียน อำเภอหนองมะโมง จังหวัดชัยนาทนะครับ ปั๊ม submerse ที่เราลงไปกันนี้ก็ลอยทุ่นนะครับ ตอนนี้ก็ 750 วัตต์นะครับ ให้น้ำอยู่ที่ 10.5 คิว ส่งสูง 45 เมตรนะครับ แผง 4 แผงนะครับ 340 วัตต์นะครับ ตัวนี้ ครับ แล้วก็แสงแดดมันน้อยนะครับ ท่านดูนะครับแต่สภาพก็ตามนี้นะครับ แสงแดดไม่มีแล้วนะครับ หมดแสงแดดแล้ว แต่น้ำก็ยังออกกันอยู่นะครับ เพราะว่ามันตื้นนะครับ ตื้นตัวนี้ ผมก็ต้องทำตามสภาพนะครับ ถ้าแดดดีๆมันแรงกว่านี้มากมายนะครับ ครับ โอเค ช่างปิดได้แล้ว ปิดได้เลย ก็ สำหรับลูกค้าที่ สนใจนะครับ หรือว่า มีไร่ ไม่เยอะเท่าไหร่ หรือว่าต้องการใช้งบน้อยๆนะครับ ของดีๆนะครับ ตัวนี้เป็นระบบไฮบริดนะครับ 750 วัตต์ ซึ่งป้าทิพย์ก็จะเอามาปล่อยน้ำหยดนี้นะครับผม ปล่อยน้ำหยดแปลงนี้ ก็ เหมาะนะครับ เหมาะสมนะครับ ตัวนี้เป็นไฮบริด แต่ว่าไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะครับ ต่อเป็นระบบโซล่าไว้อย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็เข้ามา ดูได้นะครับ ที่หน้างานจริงนะครับ เข้ามาดูได้ หรือว่านี่ป้าทิพย์นะครับ ปิดหน้ายังไม่เห็นหน้านะครับ ท่าทางที่ดีนะครับ ลูกค้าที่อยู่เขตวังตะเคียนนะครับ นี่ครับ confirm นะครับ พี่ซอยนะครับ นี่นะครับ นี่มาสอบถามได้เลยนะครับ น่าจะรู้จักนะครับ นี่เป็นลูกค้าขาประจำเรานะครับ นี่ วันไหน ผมไม่มีคนขับรถก็นี่นะครับ อาศัยพี่เขานี่แหละครับ ช่วยผมขับรถ
ได้เลยค่ะแถบนี้
ติดต่อได้นะครับ ติดต่อมาทางพี่สร้อยก็ได้นะครับ ถ้าอยากจะให้ผมไปดูหน้างาน หรือว่าถ้าสนใจสินค้าเรานะครับ ยังไงก็นี่นะครับ ติดต่อมาทางพี่สร้อยได้เลยเดี๋ยวพี่สร้อยโทรหาผมนะครับ เราก็จะดูแลกันไปนะครับผม แล้วก็ฝากเพจไปด้วยนะครับ ติดตาม ทีมงานเราได้นะครับ ทั้งใน YouTube แล้วก็ใน Facebook นะครับ พิมพ์ไปที่มังกรฟ้าโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วเจอทีมงานเรา ทุกๆที่ที่ไปทำนะครับผม แล้วก็สำหรับลูกค้านะครับ ที่ผมได้ติดตั้งไปนะครับ อันนี้ฝากไว้นะครับ เผื่อว่า ท่านเผลอต่อผิดต่อพลาดโดยที่ท่านทำเองนะครับ บางทีท่านอาจจะไม่กล้าโทรมาหาเรานะครับ ถ้าของอยู่ในช่วงประกันอยู่ท่านก็โทรมาติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ ว่าจะทำแบบไหนอะไรยังไงติดต่อเข้ามาได้นะครับ เราก็ยังให้ประกันทางของท่านอยู่นะครับ เราก็จะดูแลให้ท่านเป็นอย่างดีนะครับ ก็ถือว่าท่านก็เป็นลูกค้าคนสำคัญของเรานะครับผม เราก็จะดูแลให้เป็นอย่างดีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบคลิป ดีๆไว้ณที่วังตะเคียนนี้นะครับผม แล้วก็จากใจทีมงานร้านมังกรฟ้าทุกๆท่านนะครับ ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านทุกๆคนที่อุดหนุนสินค้าทางร้านเรา แล้วก็ที่เข้ามาดูใน YouTube นะครับ ต้องขอขอบคุณมากครับ จากใจทีมงานร้านมังกรฟ้าครับ สวัสดีครับ